ค่ายหลายสาขาถามว่าจุดเด่นของเรานะคะของกิฟฟารีนนะคะมันแตกต่างยังไงกับยี่ห้ออื่นคะ
ครับผมก็เรื่องราคาเนาะก็น่าจะมีคำถามเยอะเพราะว่าจริงๆเราไปหาซื้อปุ๋ยท้องตลาด ไปหาซื้อจับใบไปหาซื้อแคลเซียมโบรอนนะครับไปหาซื้อปุ๋ยเกล็ดท้องตลาดก็มีบางทีเป็นสูตรเดียวกัน แต่ทำไมราคาเราถึงแพงกว่าเนี่ยเป็นคำถามที่หลายคนถามคือต้องบอกว่า เรื่องของราคาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับแหล่งวัตถุดิบด้วย นะครับเหมือนปุ๋ยของเราครับแหล่งวัตถุดิบ ปุ๋ยเกล็ดเรานำเข้าจากอิสราเอลนะครับส่วนตัว จับใบ ตัวธาตุรองธาตุเสริมพวกนี้เรานำเข้าจาก อเมริกานะครับมีนำเข้าจากสวีเดนนะครับคือเราเลือกแหล่งวัตถุดิบที่มันมั่นใจเนาะว่าเป็นแหล่งที่ดี นะครับคือบางทีพอคำว่าดีเนี่ย มันบ่งบอกไม่ได้ เอาง่ายๆเวลาเราใช้ปุ๋ยถ้าปุ๋ยที่ดีมันต้องเป็นปุ๋ยที่ละลายน้ำไม่มีตะกอนใช่ไหมครับ ละลายไปแล้วน้ำต้องใส ไม่มีตะกอนปุ๋ยอยู่ก้นถัง อันนี้คือถือว่าเป็นปุ๋ยที่ดี นะครับเราไม่โจมตีท้องตลาดเนาะเพียงแต่ว่าเราสังเกตดูว่าเราซื้อปุ๋ยโลละ80โลละ100ลองมาละลายน้ำดูนะครับ เอาของกิฟฟารีนไปละลายน้ำนะครับของเราเนี่ยผมบอกได้เลยว่าของเราปุ๋ยไม่มีตะกอนเป็นปุ๋ยบริสุทธิ์นะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์ได้ครบ ตามที่เราระบุเช่นตัวปุ๋ยสูตร30 10 10เนี่ย NPK ก็30 10 10ก็คือครบตามสูตรเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามีโรงงานของตัวเอง นะครับข้อดีของเราคือเรามีโรงงานผลิตปุ๋ย แล้วปุ๋ยที่เราผลิตบรรจุทุกครั้งก่อนมาวางขายเราจะทดสอบก็คือเรามีห้องแลบนะครับห้องแลบในการเทสปุ๋ยทดสอบปุ๋ยก่อนเอามาวางขายดังนั้นปุ๋ยเราเลยไม่ค่อยมีปัญหา นะครับแล้วที่สำคัญก็คือนะครับถ้าใครเจอปัญหาเช่น บางทีเราซื้อปุ๋ยไป ซื้อเกรดบอลไปเกรดบอลมัน หนืดเกินหรือจับใบมันหนืดเกิน เปลี่ยนได้ นะครับปุ๋ยเราเปลี่ยนได้อันนี้คือเรารับประกัน นะครับ คุณภาพนะครับคุณภาพอันนี้เรารับประกันเพราะว่าเรามีโรงงานบรรจุแล้วก็มีห้องแลบ แล้วก็เรารับประกันเรื่องของปุ๋ยถ้ามีปัญหาเรารับเปลี่ยนคืนนะครับเปลี่ยนคืนโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายเลย เนาะนะครับอันนี้ก็คือความต่างของเรากับท้องตลาดแต่หลักๆแล้วถามว่าเราใช้นะครับผมมั่นใจว่าทุกคนเนี่ยเคยใช้ปุ๋ยท้องตลาด เราซื้อปุ๋ยแบบเดียวกันเลยแต่เป็นของท้องตลาด มาเปรียบเทียบกับของกิฟฟารีนเนี่ย ผมมั่นใจว่ามันมีความต่างแน่นอนเนาะมันมีความต่างแน่นอนเพราะว่าไม่อย่างนั้นคือเราก็ซื้อท้องตลาดใช้อยู่แล้ว นะครับอันนี้ก็คือตอบคำถามที่เขียนแล้วก็เรื่องของต้นทุนราคานะครับอันนี้
อาจจะไม่อาจารย์
ไม่ต้องครับ เรื่องของต้นทุนราคานะครับ ถามว่าตอนนี้นะครับราคาของเราปุ๋ยเกล็ดเราปรับขึ้นนะครับเนาะปรับขึ้นเมื่อตอนเดือนมีนาที่ผ่านมาแต่ถามว่า ถ้าปุ๋ยท้องตลาดทั่วไปเนี่ยบางทีปรับขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้ว ปุ๋ยเราเนี่ยเราปรับ ในคือเรายังมีสต็อกปุ๋ยเก่าเหมือนผมคุยกับพี่ยาคุยกับพี่เป้ เรามีสต็อกปุ๋ยเก่า นะครับ ราคาต้นทุนมันเป็นต้นทุนอันเก่าอยู่ เรามาปรับขึ้นตอนช่วงที่เราซื้อของใหม่เข้ามาที่ราคาต้นทุนมันเพิ่มแล้ว ดังนั้น นะครับผมคุยกับโรงงานถ้าต้นทุนปุ๋ยลดลงของเราปรับลดลงให้นะครับไม่ต้องกลัวว่าปุ๋ยจะแพงตลอดคือถ้าต้นทุนจากต้นทางมันลด ของเราก็จะปรับลดลงให้อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็คือเรา ให้ข้อมูลไว้เพราะว่าทุกครั้งที่เราขึ้นราคานะครับเนาะ ก็จะคิดหนักเพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างมันขึ้นหมดปุ๋ยดินปุ๋ยทางใบยาฆ่าแมลงยาเชื้อรายาฆ่าหญ้า แต่ถามว่าถ้าเราใช้ปุ๋ยราคาสูง แต่ถ้าผลลัพธ์ที่ได้อะถ้าใช้แพงแล้วมันไม่ได้ผลเนี่ย มันน่าเจ็บใจเนาะแต่ถ้าใช้ราคาสูงแต่มันได้ผล นะครับทุเรียนเราขายได้น้ำหนักเราขายได้เนื้อนะครับต้นเรายังสมบูรณ์อยู่มันก็น่าคุ้มที่เราจะลงทุน นะครับอันนี้ก็ตอบคำถาม พี่ยาเดี๋ยวอันนี้พี่เป้เตรียมไปแล้วเดี๋ยวจะลองทดสอบปุ๋ยเรื่องการละลายนะครับ เดี๋ยวจะใช้ปุ๋ยตัวสูตร20 20 20 ตัวนี้ครับลองละลาย เอาละลายน้ำเปล่าเลยไม่ต้องใส่จับใบก็ได้นะครับ อันนี้น้ำเปล่าเนาะ อีกช้อนหนึ่งพี่เป้ โอเคครับ คือเวลาเราผสมปุ๋ยถ้าปุ๋ย มีส่วนเติมเต็มเยอะมันจะตกตะกอนอยู่ก้นถุงเนาะเป็นผง เป็นแป้งนะครับซึ่งพวกนี้มันเป็นส่วนที่เขามาเติมเต็มเพื่อทำให้ มันได้น้ำหนัก ต่อหนึ่งถุงหรือต่อหนึ่ง ผลิตภัณฑ์ดังนั้นถ้าเป็นกิฟฟารีนเนี่ยเราลองดูถ้าเป็นปุ๋ยบริสุทธิ์ 100% นะครับ เวลาเราละลายแล้วก็คนเนี่ย นะครับมันจะละลายกับน้ำ 100% มันจะไม่ตกตะกอนอยู่ที่ก้นถัง นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ เวลาเราพ่นปุ๋ยพ่นยาถ้าปุ๋ยมันไม่จับกันเป็นก้อนหรือปุ๋ยไม่ตกตะกอนเนี่ย เรามั่นใจได้ว่ามันเป็นตัวที่ไม่มีตัวเติมเต็มบวกเข้าไปแล้วก็ที่สำคัญก็คือ มัน 100% ในการผสมนะครับ เช่นมี NPK 20 20 20 ตัวนี้ครับไนโตรเจน 20% ตัวฟอสฟอรัส 20 ตัวโพแทสเซียม 20 นอกจาก NPK แล้วปุ๋ยตัวนี้ เรายังบวกวิตามิน B1 เข้าไปด้วย ซึ่งถ้าเราใช้ตัว 20 20 20 เราลองสังเกตดูครับทุเรียนตอนบำรุงลูกเล็ก เราใช้สูตร 15 ก็คือตัวนี้ เคยเจอไหมพอใช้สูตร 15 ลูกจะโตช้ามาก จะเหมือนไม่ค่อยโตนะครับแต่พอมันเริ่มขยายพูเราปรับมาใช้สูตร 20 20 20 ตัวเนี้ย มันโตไวบางคนฉีดรอบ2รอบคือทุเรียนขึ้นเบอร์แล้วนะครับตัว 20% ปุ๋ยเต็มครบแล้วยังมีวิตามิน B1 บวกเข้าไป ซึ่งตัววิตามิน B1 ตัวเนี้ยมันช่วยเรื่องการพัฒนาราก ช่วยเรื่องการแตกรากพอรากแตกดีเวลาเราให้ปุ๋ยทางดินให้น้ำมันก็จะดูดปุ๋ยทางดินดูดน้ำได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้เดี๋ยวพี่เป้เอาไปให้ทุกคนดูนะครับเดี๋ยวคน นะครับอันนี้เรื่องการละลายปุ๋ยเนาะตัวปุ๋ยเกรดสูตร 20 20 20 นะครับ ครับ เนาะคือ ถ้าปุ๋ยละลาย 100% เนี่ยมันก็จะเป็นข้อดีก็คือเรื่องของ เปอร์เซ็นต์เรื่องของความเข้มข้นนะครับ